สวัสดีครับ ผมนายทัศไทยหฤทัยถาวร วันนี้จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับโรงเรียนสุวรรณภูมิพิทยไพศาลกันครับ โรงเรียนสุวรรณภูมิพิทยไพศาลเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ ตั้งอยู่ที่ ห้าห้าเก้า หมู่ ยี่สิบ ตำบลสักคู อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาร้อยเอ็ด ปัจจุบันโรงเรียนสุวรรณภูมิพิทยไพศาลมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คน โรงเรียนสุวรรณภูมิพิทยไพศาลเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนจำนวน สองพันแปดร้อยห้า คน รวม เจ็ดสิบแปด ห้องเรียน มีหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เทียบเคียงกับมาตรฐานสากล โดยมีแผนการเรียนดังนี้ แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ แผนการเรียนศิลปภาษาอังกฤษ แผนการเรียนศิลปภาษาจีน แผนการเรียนศิลปภาษาญี่ปุ่น ห้องเรียนพิเศษ Gifted Program และห้องเรียนพิเศษ อี ไอ เอส Program ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนสุวรรณภูมิพิทยไพศาลได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนศูนย์ขยายผลในโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อมุ่งพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ให้ผู้เรียนมีทักษะกระบวนการแสวงหาความรู้ และสร้างกระบวนการคิดได้ด้วยตนเองอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งมีโรงเรียนในเครือข่ายจำนวน สิบ โรงเรียน ดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนขัตติยวงศา สอง โรงเรียนจตุรพักตรพิมานรัชดาภิเษก สาม โรงเรียนจันทรุเบกษานุสรณ์ สี่ โรงเรียนทรายทองวิทยา ห้า โรงเรียนทวัชบุรีวิทยาคม หก โรงเรียนปทุมรัฐวิทยาคม เจ็ด โรงเรียนพนมไพรวิทยาคาร แปด โรงเรียนเมืองสวงวิทยา เก้า โรงเรียนสุวรรณภูมิวิทยาลัย และ สิบ โรงเรียนหนองพึ่งวิทยาคาร โรงเรียนสุวรรณภูมิพิทยไพศาลมีทีมผู้บริหารที่มีความรู้ความเข้าใจในโครงการ พร้อมส่งเสริมสนับสนุนในการขับเคลื่อนโครงการให้ประสบความสำเร็จตามที่ตั้งไว้ มีครูผู้สอนและบุคลากรที่มีประสิทธิภาพเพียงพอต่อการส่งเสริมศักยภาพของผู้เรียน โดยมีครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจำนวน สี่สิบเอ็ด คน และกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์จำนวน ยี่สิบ คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการอบรมและพัฒนาตนเองในเนื้อหาสาขาวิชาที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนสุวรรณภูมิพิทยไพศาลมีการจัดการเรียนการสอนที่เน้นทักษะการคิด ส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยการปฏิบัติจริง โดยมีห้องปฏิบัติการที่เอื้อต่อการฝึกทักษะของผู้เรียน และส่งเสริมประสิทธิภาพของผู้เรียนอย่างเต็มความสามารถ อาทิ ห้องปฏิบัติการทางฟิสิกส์ ห้องปฏิบัติการเคมี ห้องปฏิบัติการชีววิทยา ห้องปฏิบัติการคณิตศาสตร์ และห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ด้วยความพร้อมในทุกๆด้าน ส่งผลให้ครูและนักเรียนมีความรู้ความสามารถจนได้รับรางวัลอย่างมากมาย เช่น รางวัลเหรียญทองชนะเลิศด้านการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ และการออกแบบเทคโนโลยีระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลระดับเหรียญทอง ประเภทการต่อยอดสมการคณิตศาสตร์ เอ แมท รุ่นมัธยมศึกษาตอนปลาย รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ สาขาวิทยาศาสตร์ชีวภาพ จัดโดยมหาวิทยาลัยขอนแก่น รางวัลระดับเหรียญเงินในงานวันนักประดิษฐ์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดโดยสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ สาขาวิทยาศาสตร์ชีวภาพ จัดโดยมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภททดลอง จัดโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด โรงเรียนสุวรรณภูมิพิทยไพศาลมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาผู้เรียน และสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับผู้เรียนในด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี พร้อมสำหรับการเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนและพัฒนาประเทศชาติให้ก้าวต่อไป